I can't see him anymore. I've located the subject. I'll handle things from here. You. you break the law, I get to break you. Really use an extra hand out here. Suit-up units are inbound. I'll do whatever I gotta do to knock him out. Yeah, have a

Suspect. Are you guys still looking at what? Okay. Suspect mm, was last seen like in the, that the that. area. Start searching. Looked got look. When they i moving, they're in the air. Unit intercept. I have visual on the suspect. car. Have... The car like, oh, the this patrol car doesn't have enough horsepower to keep up. This is Air One. We're over the subject. Maybe this one Crews put in the final touches on the tire. They're not sight. คุณ re จะไปคอนเนอร์ไหมหรือไม่ไปไปเหี yeah, ้ยต้องไปแยกหน้าขวา I mean, I ไอม้นไนโนข้างหน้าไโนข้างหน้าหลบดี งไหมไม่นะแอ้มันขึ้นไฮฮีตรีอวอร์ข้างๆกูมันคืออะไรวะอวองไปเจอสายสายแยิแง้มหรือซ้ายนี่ไม่ทันจะได้เดียวกองไปเ้ยียตองไป นี่ยรอบมั้วะป้อมก็ไม่ได้ใช่ไหมหมดโควตาใช่ปะเจอสามไลโน่ข้างหน้าตัดแยกหน้าเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายมีแยกหน้าได้ไหม แล้วเ่าข้าเห็นแล้ไหมอามิรถตำรวจหน้ากระเป๋า่เีื่อยุ่งยุว่าบินว่ะนี่อะไรขวาขวาไมีขวาขวาแล้วก็ตรงไปแล้วมึงก็จะเจอ พวกคอนเทนเนอร์อยู่ด้านซ้ายโอ้โห ABC ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเพื่อนกูจะรล่าเจอละไอ้หมีแค้นไอ้สัตว์แค้นแน่แน่ฝันร้ายนไอ้สัตว์โอ้ยสัตว์ชาวบ้านหนึ่งสองสามพ่อมึงตายหรอไอ้เหี้ยมึงเห็นปะ เอ็นนี้แล้วจะถึงเขนเน่์แล้วหายไปเฉยเลยกูเดนเล่นหลัย,ยะอะไ,<ห>อไรเงี้ยกูดูในแมพอยู่อไอ้ฝันร้ายแล้วเพื่อนกู